งดมีเคสเหรอเอาวันนี้งดมีเคสเหรอเอาก็ขายคอมอย่างเดียวดิ
อะไรเหลือๆแล้ว
วันนี้พี่มาดูมาดูร้านนะ
จะเก่งทำไมครับช่วงนี้เขาราคามันเริ่มตกแล้วนี่
ไม่ตกครับไม่ตกครับแต่ก็เงินนะครับ
บิตคอยอะไรเริ่มแบบไม่ค่อยเท่าไหร่แล้วนี่แบบเริ่มตกแล้วครับ
เนี่ยซีโอผมมา
ใช่
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี
แล้วครับ
สวัสดี
ครับ
อุ้ย
ครับสวัสดีครับพี่
อ่า
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับฮะ
พี่เปา น้องรอตั้งนาน
ครับว่าไงครับว่าไง อ้าว
พี่เปาได้ยินน้องไหม
เดี๋ยวผมไปแล้วครับจะมา
ได้ยินได้ยินได้ยิน
เออเอาเอาคุยคุยคุยกับซีโอเลยครับ พี่ชายต้องการอะไรครับ ส่วนลดใช่ไหมพี่
อุ้ย ว่าว่าแต่ ที่นี่แบบมีแบบโปรโมชั่นแบบสำหรับลูกค้า Family ไหมครับแบบ
แฟมิลี่ลดสี่เปอร์เซ็นต์ครับผม
อุ้ย ไม่ไม่มีแบบ
ครับผม
ราคาการ์ดจอเริ่มต้นขายครับแบบตอนเปิดตัวเนี้ย ขายการ์ดจอราคาตอนเปิดตัวครับมีไหมครับ
อ๋ออ๋อไม่มีครับผมไม่มีครับ
อ๋อไม่ไม่มีเหรอครับ
น่าน่าจะเจ๊งอะครับ
ใช่ครับ
ถ้าขายตัด
ใช่ครับ ใช่ครับ
<laughs> น่าจะร้านน่าจะปิดเลยครับ
ใช่ครับ
ร้านน่าจะอยู่ได้สองสามวันนะครับ
ไก่หาสามศูนย์เก้าศูนย์ราคาห้าหมื่นครับแบบมือหนึ่งครับ
โอ้โห
โอ้โห
ไม่มีครับไม่มีครับผมไม่มีครับใช่ครับใช่
ไม่มีใช่ไหม
ถ้าแบบหั่นครึ่งน่าจะมีครับ
ครับ
ฮะ
น่าจะมีครับ
โอโอเคครับ
ครับ
แบบแบบหารหารครึ่งอะครับคนละครึ่งอะ
น่าจะเป็นตัวตัวพัดลมเดียวนะครับ
โอ้โห
ไอ้ไอ้นี้ไอ้นี้คือ
โอเคครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมมาครับผมขอบคุณมาก
โอเคครับ
คร
ครับ
ครับผม
ผมส่วนั
บ
ครับผม
ฝาก
ครับ
iHAVECPU ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับ
ได้ครับผม
รักน้อยๆแต่รักนานๆนะครับ
หรือว่า
มึงจะไปหาที่ไหนวะน่ะ
ติดต่อ Facebook iHAVECPU ได้เลยนะครับ ถ้าต้องการสินค้าตัวไหนครับ
มันหาไม่ได้หรอกสามศูนย์เก้าศูนย์ห้าหมื่นถ้ามีจะกูจะซื้อสักพัน
ติดต่อเรื่องน้ำมันได้ไหมครับน้ำมันหมดอะครับ
เอ่อน่าน่าจะไม่ได้ครับ
ใบ มาขายกูนี่
ไม่
น่าจะ
ซื้อสักพันใบเนี่ย
ได้หรอก
น่าจะต้องเผารถทิ้งอะไรอย่างเงี้ย
เอ้ยมีมีใครมีน้ำมันบ้างอะขอขอน้ำมันหน่อยได้ไหม
เอ่อใครมีน้ำมันบ้างให้ให้เขาหน่อย
ไม่มีครับผม
ให้ลูกค้าหน่อยครับ
ผมจ่ายให้
ไม่มีเลยครับอ๋อมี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 
พี่เปามีไหม
เรียกเรียกเลยเลยครับ
พี่เปามีไหมพี่
มีมีมีไอ้ยไม่มีไม่มีน้ำมันไม่มีน้ำมันไม่มี
เรียกเรียกเลยครับ
อ๋อ เป็นไงบ้างพี่เปา
ดี
สองสามวันพี่ ผมคุยกับแม่แล้ว
เรื่องอะไรสละเหรอสละอะไร
ไม่ มันไม่ใช่สลาพวกพี่เปาเลยสลาพวกอีกแล้วเนี่ย
เรียกเลยผมจะ
มึงเห็นมึงเห็น
ไม่
ให้เงินครับ
มึงเห็นรถกูยัง
พี่เปาใจอีกแล้วเนี่ย
เอาไม่เป็นไรครับ
มึงเห็นรถกูยัง
เออผมเห็นแล้วผมขับแล้วพี่เปาสลาพ่วงมันสลาจริงๆผมจอดตรงนี้ไว้แล้วผมมาขับแล้วมันก็หลุดไปเลย
เรียกเลยเรียกเลย
ใช่เหรอ
ใช่มันหลุดพี่
ขอบคุณครับ
อยู่ดีมันหลุดอ่ะ
ครับ
เอ้ย เยสอ่ะเอามันหายอ่ะมันหายไม่มีอ่ะ
นี่ไงมาได้ พี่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 ทำได้พี่มีพี่มีอยู่คนเดียว ตรงเนี้ย
ไม่แล้วมันไม่มีเนี่ยมันมันไม่เห็นมันไม่เห็นไอ้พ่วงอ่ะ
มันไม่เห็นพ่วง
อะไรนะ
ไม่เห็นพ่วง
นี่ไงพ่วง
ไม่เห็น
อ้าวไม่เห็นพ่วงไหมพี่เห็นพ่วงอยู่คนเดียวอ่ะ
พี่เปาเก็บเก็บใหม่เก็บเก็บเอาใหม่
มันก็รอมันหายว่ะมันเก็บไม่ได้เนี่ยไม่เห็นเห็นเห็นแต่รถเหรอ
อ่าใช่เห็นแต่รถไม่เห็นพ่วง ตอนแรกมันยังมีพ่วงอยู่เลยตอนน้องเล่นอยู่ตอนนั้นอ่ะ
โอ้
พี่ พี่เบิกใหม่ไหม
แป๊บนึงนะมันน่าจะเบิกได้คันครั้งทีละครั้งป่ะต้องรอให้มันหายก่อนป่ะพี่ไม่ชัวร์ว่ะ
มันต้องลบอ่ะดิ
เดี๋ยวนะ ลบไปนะ
ไม่แต่แต่ผมคุยกับแม่เรื่องเรื่อง ซี พี ยู แล้วพี่เปาแม่บอกว่าประมาณสามสี่วัน
เออเออเออ เนี่ย เห็นป่ะอันเนี้ย
ไม่เห็น
แล้วกูเห็นอยู่คนเดียวอ่ะ
ไม่เห็นครับ
เห็นแต่มอเตอร์ไซค์เหรอ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ใช่เห็นแต่มอเตอร์ไซค์
อ้าวพี่เห็นพ่วงอยู่คนเดียวอ่ะ
อ้าว
เออ กูจะส่งอันนี้ไปป่วนทั่วเมืองเลย
ทีเดียวพังเลย เดี๋ยวมันบั๊กรถมันเริ่มเยอะแล้วพี่เปา
อะไรนะ
เดี๋ยวมันบั๊กรถมันเริ่มเยอะแล้วพี่
ไม่ไม่บักหรอกไม่บักหรอกไม่ขับไปไหนก็
อ๋อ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 
แล้วมันพังง่ายจังอ่ะ
ใช่มันพังง่ายเกิน มันไม่ได้แต่งไง
ใช่เหรอ
แต่ว่าแต่ว่าเรื่อง
เอามือสละพ่วงทำไม
ซีพี ยู
อย่าสละพ่วงนี้
ไอ้เหี้ย
รถมันจำกัดเราต้องไปวางไว้เนี่ยเอ้ย
นี่รถรถรถป้าเดือนผลไม้ซิ่งไหมครับเนี่ย
เออป้าเดือนผลไม้ซิ่งใช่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 
<laughs> ชื่อชื่อเฟี้ยวดีนะร้านเนี่ย
เนี่ยพี่ทำไมพี่เห็นอยู่พี่แบบทำไมมึงไม่เห็นแล้วทำไมกูเห็นอยู่คนเดียว
ชื่อ
สนใจเข้า
วะ
ไม่เห็นไง
มาดูข้างในก่อนครับพี่ชาย
ในเมืองก็ไม่เห็นอ่ะ
ครับสวัสดีครับใช้ได้
เออพี่ชายครับสนใจเข้ามาดูได้ก่อนนะครับสินค้ามาสอบถามได้หมดเลยนะครับ
ไม่ไม่ สนใจ
ลงมาคุยกันก่อนได้ครับครับ อยากสอบถามอะไร
เออทำไมมันไม่เห็นวะ
อืมแล้วสิ่งสนใจสินค้าตัวไหนสอบถามได้นะครับ
ต้องถามพี่เอกอะ มันบั๊กอะ
ฝาก ไอ แฮป ซี ยู ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับ
ไอเซนไอเซนไอเซน
ข้าวสารนี่
ครับผม
หวานแต้ก่อครับนี่
ฮะ ว่าไงนะครับ
ข้าวข้าวข้าวสารหวานแต้ก่อครับ
หวานครับหวานจริงๆครับ
ไปเปิดโชว์รูมรถละ
ของหวานข้าวสารแรงครับผมโอ้ยอย่าสลัดแถวนี้ครับอุ้ย
<laughs> โอ้ย
ขอโทษด้วยครับผมลูกค้าขอโทษครับ
ตายตายตายรถแฮตาย
เออตะเริ่มตะเริ่มลงฮะ
ผลไม้มันซิ่งไปหน่อยครับผม ตามสโลแกนของร้านนะครับของหวานข้าวสารแรงผลไม้ซิ่งครับ
ครับ ครับผม
ผลไม้ผลผลไม้นี่ของดีแหละครับ
ฝ่ายแฮปปี้นะครับ
ของป้าเดือนป้าเดือนนะป้าเดือน ให้เดี๋ยวพี่เปาเดี๋ยวให้เป็นกวินเป็นป้าป้าเดือนพี่เปา
อะไรนะ
เดี๋ยวให้เป็นกวินเดี๋ยวให้เป็นกวินมันเป็นป้าเดือน
ไม่ได้ไม่ได้
<laughs> ป้าเดือนสองอะไรอย่างเงี้ยป้าเดือนสองอ่ะ
ก็เฮี้ยแล้วแล้วมึงไม่เห็นจริงๆเหรอ
เหี้ย ไม่เห็น
เห็นแต่มอเตอร์ไซค์เปล่าเหรอ
ใช่ตอนแรกอ่ะมันมีพ่วง
แล้วพี่เห็นเป็นพ่วงวะ
พี่เห็นพ่วงทุกคันเลยเหรอ
นี่พี่เห็นพ่วงตลอดเลยเนี่ยน่าจะบั๊กอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวพี่บอกพี่เอกก่อนพี่เอกอยู่ปะวะ
ใช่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 
เออ แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ
คนมันเริ่มแบบซาซาแล้วพี่เปา
เขาเขาไปขุดอันนั้นเขาไปขุด
อะไรนะ
เขาไปขุดอันนั้นกันอ่ะไปขุดหาแฟชั่นนะฮาโลวีนอ่ะ
เอ่อ ของฮาโลวีน
อ๋อเหรอ
วันนี้วันฮาโลวีนนี่ใช่ไหม
เออพี่ไม่มีอะเด
ไม่น้องน้องก็ไม่ขุดกัน
มีแต่วันไอแฮปเนี่ยแหละ
เย
เราเราเราขี่แล้วผลไม้ไปขายที่นู่นไหมที่เขาขุดกัน
็ ด
ไม่ประเด็นคือมันยังไม่มีใคร
อยู่อะ
มันไม่เห็นมันไม่เห็นไง
เห็นไง เออไม่มีใครเห็นไง
สวัสดีครับคุณห่อศพ
สวัสดีครับ
คุณอะไรนะ
ดีครับ
เออสสลับพ่วงยังหรือหรือยังครับวันเนี้ย
คุณห่อศพเหรออ๋อเขาเป็นเขาเป็นเขาแต่งตัวนี่ใช่ไหมครับ
สวัสดีคร
สวัสดีคัรับคุณอะไรครับเนี่ย
บ
ชื่อบ้องครับ
บ้องเอาที่บ้องเอาไว้สูบอย่างนี้ไหมครับ
ใช่แล้วครับ
<laughs> ชื่อบ้องเหรอครับพี่เปาเป็นกัญชาได้ไหมครับหรือเป็นโจได้ไหมครับ
เย็ด
ได้เลยครับ
ครับผ่าน
แล้ว
พี่ปอยจะเป็นอะไรเป็นได้หมดเลย
น้ำไหมครับผ่านน้ำต้องผ่านน้ำด้วยนะครับระวังแสบ
ผัด
ต้องผ่านครับถ้าถ้าไม่ผ่านมันจะแสบหน่อยครับ
คอ
ไม่พอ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 ดูดเสร็จกลืนเลยไหมกินกินน้ำตามอ่ะดูดเสร็จกินน้ำตามอะพี่เปา
โอ้
อ้วกแตกอ่ะอ้วกลากอ่ะ
ใช่เหรอ
เออดูดเสร็จกินน้ำตามอ่ะ
อย่าหาทำนะอย่าหาทำ
อะไรนะเม็ดเม็ดเม็ดสเลดอะไรนะ อะไรไอ
เม็ดเม็ดเออ
เมสเลด
ไอขี้ตา
เมสเลดอ่า
ใบ
อ่า
ไม่ใช่เม็ดขี้ตาใบใบสเลดใบสเลดไม่ได้ขี้ตา
เออเม็ดกีตาใบสเลด
อ๋อใบสเลดใบสเลด
ก้านไอ
การไอใบสเลดไม่ได้ขี้ตา
เมกิตาก้านไอโอเคโอเคโอเค
ทำอะไรกันครับเนี่ยทำอะไรกันครับเนี่ย
เยอะ
เนี่ยเขาจะกำลังจะดูดกัญชาครับผม
มาขายขายคอมครับผม
อู
ห้ยอกหยอก
ต้องใช้บ้องด้วยนะ
หยอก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 
แล้วสนสนใจคอมตัวไหนไหมครับ
บ้องไปแต่งตัวมาเนี่ยครับเนี่ย
ใช่ครับ
อ๋อ
ซ้อมไหมครับอนาคตอาจจะได้ห่อแบบนี้แต่เป็นถุงสีขาว
ผมอยากอุ้มอะครับอุ้มบ้องได้ไหมครับ
อย่าหาเลยครับผมผมเพิ่งเข้ามาเองผมเพิ่งเข้ามาเอง
ผมอุ้มเสร็จแล้วผมจะได้ไปดึงดาว
แล้วสนสนใจเข้าตู้ไหมอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ใจเย็นครับใจเย็นครับให้ผมซ้อมไว้ก่อนให้ผมซ้อมไว้ก่อน
ขออนุญาตขออนุญาตแทงได้ไหมครับ
เฮ้ย พี่เปาใจร้อนเกินพี่พี่เปา
พี่เปาโหดจัง
ขออนุญาต
พี่เปายาไปเก็บยัง
ขายเท่าไหร่ครับขายเอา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 
อ๋อใครฉลาดชิเอ้ยใครใครฉลาดชิใครฉลาดพ่วงเฮ้ย
เฮ้ย มึงฟ้องเลยไอ้เหี้ย
สลับพ่วง
เฮ้ยแต่พี่ไม่เห็นวะเดี๋ยวพี่บอกพี่เอ็กซ์ก่อนว่าพี่ไม่เห็นไอ้สัตว์เอ้ย
ไม่เห็นอะไรไม่เห็นรถพ่วงไง
ไอ้พี่แบบทุกคนทุกคนในเกมไม่เห็นไงแต่พี่เห็นอยู่คนเดียวไง
ใช่ ไม่เห็นพี่เปา
เออ แป๊บนึงนะ ไอ้ต้มจืดมันเล่นได้กันดิต้มจืด บอกว่าให้พี่เอ็กซ์มาหาก่อนครับ พี่ เอ็กซ์มา หน้า I have หน่อยนะคะถ้าว่าง โอเคโอเคโอเคแล้วเราตอบเราเอา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
พี่เปาพี่เปาพี่เปาลูกค้ามาพี่เปา
ว่า ไหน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 
ขอโทษครับแถวนี้มีขายก๋วยเตี๋ยวไหมครับ
นี่นี่
ไม่มีครับผมนี่ร้านคอมครับผม
เออ
โอ้โหผมก็นึกว่า
เอาเอาน้ำ
มี
ร้านก๋วยเตี๋ยวเอาซะเหมือนเชีย
น้ำตกนะครับ แล้วทำอะไรอยู่ครับสควอตอยู่เหรอครับ
ผมกำลังเอ่อคิดค้นท่าใหม่ไททานิกอ
สวัสดีครับ
อันนี้ไททานิกเหรอครับผม
ยู่ครับ ใช่ครับผม
อ่า
อ๋อสละเรือมาเหรอครับ
เอ้ยลูกค้ามาอีกลูกค้ามา
ใช่
ไอ
อ่า
อีกพี่เปา
ครับ
ไอไอ
หารถมา
สวัสดีครับ
สละรถเหรอครับ
ครับ
สนใจคอมรุ่น
ไอไอ
อ่านึก
ไหนครับ
ไอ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 
แต่ตัวเป็นอะไรอ่ะ
สนใจคอมรุ่นไหนครับ
ไอเซนไอเซน
ตอนนี้เก็บสวยไหมเก็บสวยไหมยังไม่ได้เก็บสวยนี่ใช่ไหม
สอบ
เก็บสวยแล้วจะมาเก็บทรงเก็บสวยแล้วตรงนี้
แล้วตกลงไปขายก๋วยเตี๋ยวไหมครับ
อะไรนะครับ
ไม่คุณคุณคุณมาตั้งแล้วแถวเนี้ยคุณ
อันนี้ชื่ออะไรครับพี่ชาย
อันนี้ผมเหรอ
คุณได้ถามเจ้าของที่ไหม
นี่
ใช่ครับ
ใครใครใครเจ้าของที่นี่
ชื่อเปาครับผมชื่อเปาครับ
พี่เปาพี่เปา
ถามมาดิ
อ๋ออันนี้พี่เบาพี่เบาเป็นเอ่อคนขายก๋วยเตี๋ยวใช่ไหมครับ
มันมีคนมาเก็บสวยพี่
ไหนใครเจ้าของที่นี่บอกมาสิ
คนขายคอมครับผม
อ๋อผมนึกว่าคนขาย
ฮะ
อันนี้ข้างหลัง
ก๋วยเตี๋ยว
แต่ค่า
ใครอ่ะ
ใจเย็นครับใจเย็นครับใจเย็นครับใจเย็นพวกพี่
คุ้มครองไหมแต่เขาคุ้มครองไหมแต่เขาคุ้มครองไหม
มึง
ผม
ฮะ
เนี่ยกูมาหาซื้อก๋วยเตี๋ยว
กลัวผมกลัว
แต่เขาคุ้มครองไหม
ครับไม่มีก๋วยเตี๋ยวขายให้กูอ่ะ
ฮะ
อันนี้คืออะไร
ดีครับ
ใครเจ้าของที่นี่ใครเจ้าของที่นี่บอกมา
ครับเนี่ย Anatomy เหรอ Anatomy Man เหรอ
ใครเจ้าของที่นี่ไม่ใช่อนาโตมี่
พี่เป้าครับพี่พี่เป้าครับพี่พี่เป้าครับ
Anatomy
พี่เป้าครับพี่เป้า
ใครเจ้าของที่นี่
ใครเจ้าของ
ครับ
เฮ้ยพี่เปาพี่เปามีคนมาหาว่ะ
ที่นี่
ครับ
ไปไปไปไอไอ
พี่เป้าเป็นไงผมแต่งตัวแบบมาเอาใจพี่เลยเป็นไงให้
ไอไอ
เย็ด
มึงไป
เกียรติสุดๆ
เย็ด
มึงไปลงฟูมึงไปลุมึงไปลงฮาล์ฟมาราธอนเหรอไอสัตว์
เป็นไงพี่ ผมแบบแต่งตัวให้เกียรติสถานที่แค่ไหนโอ้นี่ร้านไม่พี่ครับพี่
เออมึงไปลงฮาล์ฟมาราธอนที่ไหนเนี่ย
เออปัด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 
มึงวิ่งเพชรเท่าไหร่วะ วิ่งความเร็วเท่าไหร่อ่ะ
ปัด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 ้ปัดปัดบ้านพี่
เย ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไปเดี๋ยวอันนี้มโหฬารนะ
ปืน
จะหลุดจะหลุดจะหลุด
มโหฬาร
สวัสดีครับคุณมโหฬารครับ
สวัสดีครับเออสวัสดีครับคุณเอออะไรเนี่ยผมต้องเรียกว่าอะไร
มันอ่านว่าซาวิดหรือเปล่าครับ
สวยยัง จ่ายสวยหรือยังค่าคุ้มครองอ่ะมาตั้งร้าน
อะไร
พี่เป้าพี่
สุ่มสี่สุ่มห้า
อะไร
ผมอ่าน
พี่เปา
อะไร
ออกพี่
อยู่ด้านหน้า
นะครับ
เอ่อ
พี่เป้า
ตั้ง
ฮัลโหล
ผมอ่านออกผมอ่านออกภาษาอังกฤษตัวเนี้ย
ร้านสุ่มสี่สุ่มห้าจ่ายสวยหรือยัง
ไอไอมโห
มันอ่านว่าอะไรครับ
ว่าไง
ผมลูกครึ่งไทยอังกฤษเนี่ยผมอ่านออกอันเนี้ยผมอ่านออก
เนี่ยอ่านอ่าน อ่านว่าอะไร
ซีวิกซีวิก
ซีวิกซีวิกที่เอาไว้ที่มันอยู่ในเซเว่นไหมครับซีวิกอะ
อ่าอันนี้รถพีเอส
ซีวิกอยู่ในเซเว่นคืออะไรวะ
ซีวิกซีวิกอันเนี้ย
น้ำซีวิกไง
น้ำซีวิก
โอ
อ่านว้่าไอ้นี่ไง
ย
เออ service อะไรนึกไม่ทันว่ะ
พี่เป้าในการ์ดจอการ์ดจอการ์ดจออยู่ตรงไหนครับการ์ดจอครับ
มโหฬาร กระจอยังไม่มาวางครับผมกระจอยังไม่มา
กัดกัด
โอ้ยยังไม่มาโอ
วางครับ
จออยู่อยู่อยู่เยอรมันครับตอนนี้กำลังสั่งมาอยู่อยู่ที่เรือ
เคครับ
โอ้โหมึงก็เลือกจะมึงก็เลือกประเทศซะ
ขนส่งสินค้าครับ
มีคนเห็น
ถูกเลยไอ้เหี้ย
รีบข้าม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 เลย
เธอที่ เยอรมัน
อันนี้อะไรครับเนี่ยอันนี้อันนี้อะไรครับสามตัวนี้ครับ
ทำไมทำไมมีปัญหาอะไรไหมล่ะ
โอ้โหลาน
อันนี้คืออะไรครับครับผม
ไม่อันนี้พี่ไม่รู้จักว่าใครสามคนเนี้ยเขาเข้ามาในร้านยังไม่ออกไปเลยเนี่ยเวรยามอยู่เนี่ย
โมเดลหรือเปล่าโมเดลโมเดลที่พี่สั่งมาหรือเปล่าพี่
อันนี้โรบอคอปเหรอ
ไม่โมโมเดลที่โดนพี่เอสป้ายยาหรือเปล่าครับ
ขออมหำหน่อยได้ไหมครับ
โอ้โห
จะทำงั้นเหรอ
หยอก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 
แอคแอคก่อนแอคก่อนแอคก่อนจังหวะนี้ เดี๋ยวมาร้านพี่เป้าบางทีเนาะโอ้ย
ไอ้มโหฬารมึงมึงมึงนี่ว่าใครอ่ะเนี่ยเนี่ยมึงลองเช็คสามคนนี้ดิว่าใครเนี่ย
นั่นอะ ใครครับ
มโหฬารแล้วมึงจะทำอะไรมึงจับกบนะ
เอาเอาอันเจ็บขี้หรือเปล่าเบรกขี้วะเนี่ย
ป้าพี่เป้าพี่ก็โอ้ยทำเพื่อเลยเนาะพี่เอ้ย
เดี๋ยวมีคอมแล้วยังวางไม่ได้แล้วนะ
พี่เปาพี่เปาเวลาเด็กขี้อ่ะเวลาเด็กขี้เออ
อะ เออ
เราทำเสียงตามไปทำเสียงไอ้เด็กเด็กเบ่งอ่ะ
พี่บนอ่ะ โอ้ยบักห่านี่มันก็บักห่านี่ก็เยิ้มโพดพี่ใครวะพี่มันหัวร้อนไม่หยุดอ่ะคนเมื่อกี้คนที่พูดเนี่ย
คนไหนคนไหนคนไหน เนี่ยเนี่ยเนี่ยคนนี้แหละเนี่ยอันนี้มือขวาพี่มือขวาพี่
โอ้ยหัวเราะไม่หยุดเลยพี่ดูดิ
เออมาท้ามึงลองให้มึงฟังเรื่องเล่าเรื่องสลับพ่วงดี
อ่ะเล่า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 
พี่เปาต้องเล่าเดี๋ยวผมจะพูดให้ฟังตอนหลัง
มันค่ำมาก่อนมันยังไม่เล่าอ่ะพี่
ไม่
ต้องนึกภาพตามต้องนึกภาพตาม
โอ้โหลานมึงเคยมึงเคยเห็นที่เปาไปปั่นตอนไปปั่นร้านแม่ค้าผลไม้ปะ
ครับผม อ๋อเคยครับเคยครับ
เออนั่นแหละนั่นแหละแล้วแล้วพี่ก็ถามแม่ค้าว่ามันแบบสลับพ่วงได้ไหมนึกออกปะ
อ๋อครับผม
เออแล้วตอนนั้นจังหวะที่แบบ ออกไปแล้วหมาพี่เปาไล่ไง หมาไม่วิ่งโคตรเร็วอ่ะแม่ค้าทำอะไรรู้ไหมความแม่งกดปุ่มเดียวอ่ะไอ้พ่วงที่เป็นผลไม้อะหลุดออกหมดเลยอ่ะแล้วตัวเองก็ขับเออตัวเองก็ลอยตัวขับแบบรถกับ
อ๋อ จริงเหรอ
แล้ว
มอเตอร์ไซค์เออคนกับมอเตอร์ไซค์ออกไปเลยอ่ะ
แล้วแล้ว แล้วก็ลองคิดดูนะแล้วแล้วพวกนั้นมันจะไปอยู่ตรงไหนอ่ะ
ใช่ เออ ใช่
พวกนั้นมันแล้วถ้ามีคนยืนอยู่อ่ะ แล้วถ้ามีมันมีคนยืนอยู่อ่ะคิดดูเอา
โอ้
รถฮะแล้วตกลงที่นี่มีขายก๋วยเตี๋ยวไหมครับ
ไม่มีครับผม
อ๋อโถเอ้ย
มีครับล้างร้านเลยครับล้างร้าน
มีแต่คอมครับ
สลับ
โอเคครับผมผม
เดี๋ยว
มีแต่
เอาเส้น
สลับ
คอมครับสนใจ
เล็กเย็นตาโฟครับ
กูหาท่าไม่เจอกูต้องสลับท่าไหมเนี่ย
คอมไหมครับคอม
ระหว่าง
น่าจะออกยังไง
พี่เปาห้องน้ำอยู่ไหนครับพี่
ระหว่างคอมกับโน้ตบุ๊กอะ
อะไรนะ
สวัสดีครับ
ห้องน้ำครับห้องน้ำพี่
ไม่มีไม่มีไม่มี
พี่พี่
ห้องน้ำยังยังไม่ทำ
ไม่มีไม่มี
อันนี้
ยังไม่เสร็จ
ไม่มี
แหละอันนี้แหละห้องน้ำพี่อันนี้
นี่ครับ
พี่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 
ไม่มีไม่มีไม่มี
พี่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 
อ๋อ อ๋อกบกบพี่เปาไปกบพี่เปาพี่เปาลุกก่อนพี่เปา
พี่พี่เปาใจเย็นพี่
พี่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 
ลุก
พี่พี่
พี่พี่
ก่อนพี่ลุกก่อน
ใจเย็น
พี่พี่พี่
พี่พี่ใจเย็น
เดี๋ยวตั้งท่าแล้ว
พี่เปานู้นเขาเรียกพี่เปาเขาเรียก
โอ้พี่บอกตั้งท่า
พี่พี่ระหว่าง
พี่ใจเย็นพี่ลูกค้าเยอะลูกค้าเยอะ
โอ้ครับผม
ระระหว่างคอมกับโน้ตบุ๊กอ่ะน้องจะเอาตังค์ไหนซื้ออะ
ครับ เอา
อ้าว
เอาตังค์พี่ซื้อก็ได้ครับ
โอ้
เออ
ย สายเปย์ต้อง
ห้องน้ำห้องน้ำใหญ่มากครับพี่เปาเมื่อกี้ห้องน้ำใหญ่มากครับ
สายเปย์ต้องต้องพี่ซาลาเปาใช่ไหมสายเปย์เนี่ย
มันไม่มีห้องน้ำ อ่าใช่
หนึ่งสามศูนย์สอง
อันอันไออันอันนั้น
เดี๋ยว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 
ครับหนึ่งสาม
อันนั้นอันนั้นเสีย
พี่สละเดี๋ยวพี่สละเงินให้
ศูนย์สองโอนได้โอนได้โอนได้
เย้สละเงินด้วยอันอันอันพี่เปา
ไม่ไม่ไม่สลับพ่วงนะพี่
พี่เปามันมีดังดังอยู่ตอนนี้ก็คือเสียชัดใช่ไหมอันนี้เสียเปาอันนี้เสียเปา
โอ้ยเออเออเออมันเอาแล้วพี่มันเอาหมดแล้ว
อันนี้ตัวอะไรเนี่ย
เออเสียเปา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 
อันนี้อันนี้คือ
ตัวไร
สวัสดีครับลูกกอก สวัสดีครับ
เว้ยลูกเทพ
ลูก
เฮ้ยน่ารักชมดี
สวัสดีครับลูกกอกแพมเพิร์สนี่เหลืองนะครับขี้ขี้แตกของครับเหม็นเหม็นเนี่ยเหม็นนะครับลูกกอก ลูกเออลูกกอกเออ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 
เฮ้ย
ไอ้ลูกกอกเต้นไปก่อนลูกกอกเต้นไป
เออ
ด้วย
ก่อน
เออเต้นโอซีครับต้องเต้นโอซีนะครับเต้นโอซี
เต้นโอซีก็เหี้ยละไอ้เดี๋ยว
พี่เปาบุญลมโชว์หน่อยครับ
บูลมอะไรไว้บูตอนไหนตอนนี้ไม่บู
บุญโอ
บูโอซีไม่ได้เอาหมอลานมันขึ้นไปนั่งข้างบนไอ้นี่ก็หมดดี
ทำไมอะพี่ อ๋อ เอ้ยเดี๋ยวโต๊ะมันพังครับ
ผมเป็นโรคกลัวเด็กครับผมเป็นโรคกลัวเด็กครับพี่เป้าครับ
เดี๋ยวเมาส์มันตกเอามันกลัวเด็ก
โลกเลย
เป็นโรคกลัวเด็กครับผมกลัวเด็ก
เหรอ ใช่เหรอ
ไม่เดี๋ยวฝรั่งเดี๋ยวฝรั่งกับอันนี้มันตกแอปเปิลนะครับ
หนูหนู
กลัวเด็ก
โอ้
หนูหนู
ผมกลัวเด็ก
มีให้เลือกเลยนะ
หนูจ๋า
ผมเป็นโรคกลัวกลัวเด็กกลัวเด็กครับผมอ่ะ
สนสนใจสน หนูหนูหนูสนใจผู้ชายข้างบนไหมคะ
หนู
เดี๋ยวครับ ฮัลโหลลูกกอก
หนู
สวัสดีครับลูกกอกสวัสดีครับสวัสดีครับ
หนู
สวัสดีลูกกอกได้ยินมา
ว่าไง
ทำอะไรมาหูดับเหรอลูก
ไม่ได้หูดับแต่หนูไม่อยากตอบ
อ้าว
อ้าว
ทำไมหนูพูดอย่างงี้อ่ะ
ไอ้หนูนักเลงจังเลยอ่ะ
ไอ้
เขาไม่ปืนเขาไม่ปืนยิง ยิงเลยใจร้ายยิงเด็กใจร้ายยิงเด็ก
เออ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 
เก็บก่อนเก็บก่อนเก็บก่อนสวัสดีครับมิ้นสวัสดีครับมิ้นสวัสดีครับ มิ้นไม่ได้ด้วยกันไหมพี่เปาอยู่ไอแฮปเนี่ย
สวัสดีลูกเอางอแงงอแงลูกกอกงอแง ลูกกอกเกิดอาการงอแง
พี่เป้าพี่เป้าพี่เป้าผมทำอะไรอ่ะพี่
ฮะ
อ๋ออ๋ออ๋ออนุบาพลังอันนี้บ้าพลัง
ไอ้เหี้ยมึงเป็นบอลกิงกี่ไอ้สัตว์